โอเค นะครับ สวัสดี ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้อยู่กับผม เอ็น เจ นะครับ เดี๋ยวจะ มาทำการไฟนะครับ ระหว่าง เอส ซี พี หกแปดสอง กับ เอส ซี พี เก้าศูนย์สาม ที เอช นะครับ ซึ่งเป็นของ Thailand ครับ ที เอช ย่อมาจากไทยนะครับ แล้ว ในแบบ Mini World ครับ เอส พี ศูนย์เก้าหก ที เอช อะไรอ่ะเป็น เอส พี ศูนย์เก้าหก Thailand อะไรอย่างเงี้ยครับ คนไทยเป็นคนเล่นนะครับ แต่ฝรั่งก็เล่นได้ เรามาเริ่มสู้กันเลยนะครับ โอเค เราจะเริ่มวางไข่ เอส พี ศูนย์เก้าสาม ก่อนครับ ป๊าบ โหเก้าไม่ ผมพูดผิด เก้าศูนย์สาม ที เอช นะครับ ตัวก็ใหญ่นะครับ ห่างเลยออกไปไม่รู้ว่าจะ ออกไปจากรั้วได้หรือเปล่าครับ แต่ว่า ต่อไปคือ เอส ซี พี หกสอง ที่ผมสร้างเองครับ อันนี้โหลดโมเดลมานะครับ เรามาเริ่มมาตรงนี้กันนะครับ อ่า อะไรคุณฮู เอส ซี พี เก้าศูนย์สาม ก็ดูเหมือนว่าจะกัดแรง สูสีกันทั้งคู่นะครับ โอ้โห เอส ซี พี เก้าศูนย์สาม ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะ ชนะแบบไวมากๆครับ โอ้ย เรามาเริ่มกันอีกครั้งครับ ก็ดูเหมือนว่าจะสูสีกันเกินไปนะครับ ครับ เรามาว่างรางไข่ เอส พี ศูนย์เก้าสาม ใหม่ก่อนนะ ผมว่าคราวนี้ เอส พี หกแปดสอง ชนะ คือเสมอครับ ตัดสินเสมอ ครับ กัดไปครับ เอส พี หกแปดสอง เฮ้ย กระโดดออกมาได้ยังไง เอส พี หกแปดสอง กระโดดออกมา เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ชนะครับ กรรมการตัดสินว่าเสมอกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ เอส พี หกแปดสอง เป็น ผู้แพ้นะครับ แต่ว่าคราวนี้มันกลายเป็นผู้ชนะนะครับ ก็มันน่าจะสูสีกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะครั้งนี้ เอส พี หกแปดสอง เป็นคนที่โจมตีก่อนครับ แต่ว่า เอส พี เก้าศูนย์สาม ที เอช เป็นคนที่โจมตีทีหลังครับ เอส ซี พี เก้าศูนย์สาม ที เอช ก็เลยพ่ายแพ้ไป สงสัยพลังเท่ากันครับ งั้นเรามาดูแบบเป็นทีมบ้างครับ โอเค เอส ซี พี หกแปดสอง สามตัวนะครับ S เก้าศูนย์สาม สามตัวเหมือนกันครับ รุมกันรุมรุมกันครับโอ้ เอส ซี พี หกแปดสองก็ช่วยกันกันครับ เหมือนว่า เอส ซี พี หกแปดสอง จะ เป็นทีมกันดีโอ้โห ผู้ชม เก้าศูนย์สามตัวนี้ไม่ทำอะไรนะครับ เพิ่งมาตีนะครับ เอือ มันตายแล้วครับท่านผู้ชม เอส ซี พี หกสองให้เป็นฝ่ายชนะครับ โห ซึ่งตัวเมื่อกี้มันก็ไม่ทำอะไรเลยครับ เราขอ เออ บอกนะครับกับ เอส ซี พี หกแปดสอง นี้ตาผมสร้างเองครับ ดูที่ตาของมันนะครับ ผมจะปรับเป็นตอนคืนนะครับ ปั๊บ เรียบร้อย ครับมันเรืองแสงได้ครับ ทำไม มันเรืองแสงแต่มันไม่ทำให้สว่างแต่ มันทำให้เรามองเห็นนะครับ วิธีก็คือ เอาบล็อกอันเนี้ย สปอร์แสงดาวพวกนี้ครับพวกนี้ มันสามารถยิงให้เป็นสีได้ครับ นะ มันกินได้ครับ ทำให้เราสว่างแล้วก็ สนับสนุนมุมมองครับ คือถ้าเราขยับไปข้างหน้ามันจะไปข้างหลังครับ นะ เกมก็เป็นแบบเดิมนะครับ โอเคมันทำให้ตาสว่างขึ้นด้วยครับ ถ้าถ้าระวัง มันจะส่งแสงสว่างครับ ให้เราเอาไปใช้ทำเป็นตามันนะครับ ตาของมันก็จะส่งแสงสว่างแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยทำแสงแบบ กระจายนะครับ คือมันไม่ได้เป็นแบบ เวลามืดๆอ่ะเรามองเห็นเนี่ย เห็นเป็นแบบ เหมือนแบบเนี้ยท่านผู้ชม มันเป็นแบบอย่างนี้นะ เนี่ยมันไม่ใช่แบบ กระจายออกไปอย่างนี้ครับ มันแค่เรืองแสงออกมาให้เราเห็นเฉยๆนะครับ นะ ถ้าเราใช้กระจกมันแค่มองทะลุเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มี เห็นไหมมันสังเกตดูมันจะเรืองแสงครับ เรามองไม่เห็นอะไรเลย ให้แค่ตัวกับตามันครับ นะ เราก็จะลองวางไข่ตัวนี้ดู ใครจะชนะครับ อู้ สูว่าตัวนี้ เอส ซี พี หกสอง ตัวนี้แก่งเลย อู้เอ้า ทำไม เอส ซี พี หกสอง แข็งแกร่งจังเลย ครับ โอเคเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ เก้าศูนย์สาม รู้สึกว่าจะแพ้หกแปดสองทุกทีเลยครับ เอ่อตายแล้วครับ ใส่มันไม่สามารถขี่กันครับ เอาเพิ่มอีกสองตัวฟึบฟึบนะครับ มันจะแค่โอ้ ก็ไม่ชนะครับ เอส ซี พี หกสองนั้นไม่ช่วยเพื่อนเลยเพื่อนตายแล้วโอ้โห เออตีตีมัน โอเค พอ สรุปคือ เอส ซี พี หกแปดสองใช่นะครับก็คือ มันรู้สึกว่าสามัคคีกันครับมันก็เลยชนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายเพียงแค่นี้ บ๊ายบายนะครับ
เพราะว่าดูการทำงานของพี่ลูกเกดแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ม